ดวงของชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเราจะดูดวงของคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก ดาวดวงแรกที่เราจะต้องดูคือดาวพระอังคาร เพราะดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวของคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก นับตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม หรือเกือบตลอดทั้งเดือนสิงหาคม ดาวอังคารจะโคจรอยู่ในเรือนปัตตนิ หรือที่เรียกในแบบเข้าใจง่ายๆว่าเรือนคู่ครองคนรักเพศตรงข้าม รวมถึง แอล จี บี ที คิว หรือรวมไปถึงคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา และดาวอังคารยังทำมุมเล็งกับเรือนตนุของชาวพิจิกอีกด้วย ได้มาตรฐานประราชาโชค และได้องค์เกณฑ์กีตเกณฑ์ ดังนั้นถ้าเราจะทำนายดวงตามการโคจรของดาวอังคารแล้วก็จะทำนายได้ว่า เกือบตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้ ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของความรัก คิดวิตกกังวลใจแต่เรื่องความรัก ถือได้ว่าเป็นเดือนที่หัวใจของชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นสีชมพู สำหรับคนโสดภายในเดือนสิงหาคมนี้ จะมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่สำหรับคุณแบบไม่คาดฝันเหมือนฟ้าส่งมา เป็นคนที่มีบุญร่วมกันมาในอดีตชาติ อาจจะได้พบเจอกันในสถานศึกษาหรือในวัดวาอาราม แต่ด้วยอิทธิพลของความเป็นประของดาวอังคาร และดาวมฤตยูที่ร่วมเรือนอยู่ด้วยนั้น ส่งผลให้คนที่ฟ้าส่งมาคนนี้จะเป็นคนที่มีตำหนิ แต่เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งตกใจไป คำว่ามีตำหนิของผมนี้จะหมายถึง คนคนนี้อาจจะมีอายุที่ต่างกับเรามาก เป็นไปได้ทั้งมากกว่าและน้อยกว่า หรืออาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือเป็นคนต่างชาติก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว จะเป็นช่วงที่ความรักของทั้งคู่กำลังสุกงอม มีแนวโน้มสูงที่จะสละโสด ใครที่ยังลังเลเป็นเจ้าสาวที่กลัวฝน ต้องขอบอกไว้ตรงนี้ครับว่า คนคนนี้เป็นคู่แท้จากชาติปางก่อน ไม่ต้องลังเลแล้วครับ สละโสดแต่งงานได้เลย ส่วนคู่ไหนที่คิดอยากมีลูกสืบสกุล จะมีโอกาสได้สมใจอย่างแน่นอน โดยเฉพาะบางคู่นั้นให้ระวังการท้องก่อนแต่งด้วยนะครับ และจากที่กล่าวไปในข้างต้นแล้วว่า ปัตตานินั้นไม่ได้มีความหมายถึงเฉพาะเรื่องคู่ครองคนรักเพียงเท่านั้น แต่ยังมีความหมายรวมไปถึงคู่หุ้นส่วนทางธุรกิจ คู่ค้าลูกค้าคู่สัญญาต่างๆ ล้วนเป็นปัตตานิทั้งสิ้น ดังนั้นถ้ามองในมุมการทำธุรกิจการค้า ชาวลัคนาราศีพิจิก จะมีโอกาสได้หุ้นส่วนทางธุรกิจใหม่ๆ มีลูกค้าคู่สัญญาการค้าใหม่ๆ ซึ่งจะเป็นธุรกิจที่เน้นไปทางเรื่องแปลกๆใหม่ๆ ยังไม่ค่อยมีใครทำมาก่อน หรือเป็นธุรกิจไฮเทคเทคโนโลยี หรือเป็นการทำธุรกิจร่วมทุนกับชาวต่างชาติ ก็จะมีแนวโน้มที่ดีสามารถสร้างเงินได้อย่างดียิ่ง ถือว่าดวงโดยรวมของชาวลัคนาราศีพิจิกภายในเดือนสิงหาคม เป็นช่วงเดือนที่ดี มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิต ทั้งเรื่องชีวิตรัก เรื่องครอบครัว และธุรกิจการค้าขายก็ไปในทิศทางที่ดี สามารถริเริ่มช่องทางหาเงินใหม่ๆ เข้ามาได้อย่างดียิ่ง แต่จะต้องบอกชาวลัคนาราศีพิจิกไว้ตรงนี้นะครับ ว่าคิดจะทำอะไร มีโครงการอะไร มีโปรเจกต์อยากจะทำอะไร ให้เร่งทำก่อนถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม เนื่องจากดาวอังคาร ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกจะยกเข้าสู่เรือนมรณะ และเป็นพินทุบาท หรือคนโบราณเรียกว่าดวงแตก นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ควรลงทุน ไม่ควรทำอะไรเสี่ยงๆ และที่สำคัญระวังเกิดอุบัติเหตุถึงขั้นเลือดตกยางออก แนะนำให้ไปทำบุญลงศพ ผ้าห่อศพ เป็นจำนวนเงินหรือจำนวนสิ่งของให้ลงท้ายด้วยเลขแปด เช่นเป็นเงิน แปด บาท สิบแปด บาท หนึ่งร้อยแปด บาท หรือจะเป็น หนึ่งล้านแปด บาทก็ได้ตามกำลังศรัทธาของตัวเอง ในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาหรือวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ก็จะเป็นการแก้เคล็ดให้ผ่อนหนักเป็นเบาไปได้ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่านด้วยนะครับ เรามาเจาะลึกเฉพาะเรื่องการงานของคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกกันต่อครับ หลักทางโหราศาสตร์ไทยสำหรับลัคนาราศีพิจิกจะมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการงาน สำหรับในเดือนสิงหาคมนี้ ดวงการงานจะขอแบ่งออกเป็นสองช่วงด้วยกัน คือตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม ดาวการงานนั้นจะโคจรอยู่ในเรือนสุภะ พูดให้เข้าใจกันง่ายๆ สุภะนั้นจะมีความหมายถึง ความเจริญรุ่งเรือง การประสบความสำเร็จ การได้รับความช่วยเหลืออุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่ และมีความหมายรวมไปถึงชื่อเสียงกิตติยศอีกด้วย จึงจะทำนายดวงเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกได้ว่า ในครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมนี้ การงานจะมีความสำเร็จดียิ่งนัก ใครที่ทำงานราชการจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้เจริญรุ่งเรืองขึ้น ส่วนใครที่ทำงานเอกชน จะได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้างาน ได้รับมอบหมายงานสำคัญสำคัญให้ทำ มีโอกาสสร้างชื่อเสียง ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดียิ่ง โดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการพูดเป็นหลัก เช่น เอ็ม ซี ยูทูบเบอร์ โคชชิ่ง นักพูดนักขายนักการตลาด งานจะประสบความสำเร็จดีเป็นอย่างมาก แต่ก็ต้องระวังในเรื่องการใช้คำพูดเอาไว้ให้มากๆ พยายามคิดก่อนพูด เพราะดาวการงานนั้นร่วมเรือนอยู่กับดาวพุธ ดาวพุธนั้นเป็นดาวแห่งการพูดการเจรจา ดังคำทางโหราศาสตร์ที่ว่า ทายเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนไปจนถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน ดาวพุธเป็นพินทุบาท หรือเรียกกันว่าดวงแตก ดังนั้นในช่วงเวลานี้ ชาวพิจิก พูดดีจะเป็นศรีแก่ตัว พูดชั่วจะเป็นอัปมงคล ให้ระวังการใช้คำพูดคำจาให้มากๆ ระวังการมีศัตรูในที่ทำงานอันเกิดจากการพูดไม่คิด ต่อมาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคม คือนับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหา ดาวอาทิตย์จะยกเข้าสู่เรือนการงานเป็นเกษตร ร่วมเรือนอยู่กับดาวศุกร์เป็นดาวคู่สมพลกัน ต้องบอกแบบนี้ครับว่า ครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนี้ ดวงการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกดีมากๆ มีความมั่นคงในการงาน การงานที่ทำจะสร้างรายรับได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ ซึ่งจะเป็นอิทธิพลมาจากดาวศุกร์นั่นเอง แต่ผมต้องขอเตือนไว้ตรงนี้นะครับว่า ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องระวังในเรื่องการงาน งานอาจจะเกิดความเสียหายหรือมีปัญหาทะเลาะกับหุ้นส่วนหรือเพื่อนร่วมงาน อันเกิดจากงานที่เข้ามาในช่วงนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นงานด่วนงานเร่งงานรีบงานร้อนทั้งสิ้น ส่งผลให้ถ้าไม่ละเอียดรอบคอบในการทำงาน หรือใช้อารมณ์หัวร้อนใจร้อน ก็อาจจะทำให้งานพังไม่เป็นท่าได้ จึงต้องขอแนะนำแบบนี้ครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องใช้ความใจเย็นให้มากๆ ใช้น้ำดับไฟมีสติ คิดให้ละเอียดรอบคอบ เพียงเท่านี้งานก็จะสำเร็จตามเป้าได้ไม่ยาก เรามาเจาะลึกเฉพาะเรื่องการเงินเรื่องโชคลาภของคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกกันต่อครับ หลักทางโหราศาสตร์ไทยสำหรับลัคนาราศีพิจิกจะมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน และดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภ ตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้ ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการเงินนั้นเป็นจุลจักรในเรือนปัตตนิ และทำมุมเล็งกับเรือนตนุของชาวลัคนาราศีพิจิก ส่วนดาวพุธดาวเจ้าเรือนโชคลาภนั้นเป็นพินทุบาท หรือที่เรียกว่าดวงแตกในเรือนสุภะ จะส่งผลอย่างไรกับชาวลัคนาราศีพิจิกบ้าง เรามาเจาะลึกกันครับ เรามาดูกันที่ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการเงินกันก่อน การเงินในที่นี้ผมจะหมายถึงรายรับรายได้ หรือพูดง่ายๆก็คือเงินที่ได้จากการทำงาน การทำมาหาเลี้ยงชีพนั่นเองครับ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนสิงหาคมนี้ ถ้าทำงานร่วมกับคู่ครองคนรักดี ทำงานร่วมกับเพศตรงข้าม ดี ค้าขายหรือทำธุรกิจกับเพศตรงข้าม ดี ทำงานที่ต้องมีการแข่งขันคอยแก้ไขปัญหาต่างๆ ดี ใครที่มีความพยายามขยันขันแข็งไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก เดือนนี้มีโอกาสรับทรัพย์ก้อนโต เป็นผลมาจากการที่ดาวอังคารร่วมเรือนอยู่ด้วยนั่นเอง ดาวอาทิตย์และดาวอังคารนั้นเป็นดาวคู่สมพล ดาวอังคารจะให้คุณกับคนที่มีความมานะพยายามบากบั่น ดังคำกรทางโหราศาสตร์ที่กล่าวเอาไว้ว่า ทายกล้าแข็งขยันทายอังคาร และถ้าเราเจาะลึกกันในเรื่องโชคลาภ จะต้องวิเคราะห์กันที่ดาวพุธ ตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ หรือที่เรียกกันภาษาง่ายๆว่าเรือนโชคลาภ จะโคจรอยู่ในเรือนศุภะเป็นพินทุบาท ส่งผลให้ตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้ ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องระวังการเสียเงินก้อนแบบไม่ทันตั้งตัว ระวังการมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัว หรือกับญาติพี่น้อง หรือกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ ถ้าเราจะดูดวงในเรื่องความรัก ของชาวลัคนาราศีพิจิก เราต้องดูที่ดาวศุกร์ เพราะดาวศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองคนรัก เกือบตลอดทั้งเดือนสิงหาคม ดาวศุกร์จะโคจรอยู่ที่เรือนกัมมะ หรือที่เรียกกันศัพท์บ้านๆกันว่าเรือนการงาน และทำมุมตรีโกณกับเรือนตนุของชาวลัคนาราศีพิจิก จึงจะสามารถทำนายดวงได้ว่า เดือนสิงหาคมนี้ ชาวพิจิก งานจะยุ่งมาก เหมือนแต่งกับงาน จะใช้เวลาส่วนใหญ่ทุ่มเทให้กับงานเป็นหลัก จนในบางท่านนั้นอาจจะได้พบกับรักในที่ทำงาน หรือเจอคนรักจากเรื่องงาน แต่สำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วนั้น จะต้องระวังการเกิดปัญหากับคนรัก เพราะชาวพิจิกจะให้ความสำคัญกับเรื่องงานมากจนเกินไป จนอาจจะไม่มีเวลาให้กับคนรัก ดังนั้นจึงควร balance ทั้งเรื่องงานและเรื่องความรักให้ดีๆนะครับ